สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ รายการ พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้าน มาพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้สบายๆนะครับ พ่อใหญ่มหาได้นำพระองค์ประจำกาย ที่ ตั้งฉายาให้ท่านว่า องค์ปิยทัสสีนะครับ ปิยทัสสีก็ที่มาก็ ไม่มีอะไรมากครับเพื่อนๆเป็น เป็นฉายาของ พ่อใหญ่มหาเองนะครับเมื่อครั้งที่ ครองสมณเพศ อยู่ในพระพุทธศาสนานะครับ ได้ฉายาว่า ปิยทัสสีภิกขุนะครับ ปิยะก็แปลว่าเป็นที่รัก ทัสสะก็แปลว่าเห็น เห็นสิ่งว่าเป็นที่รักเห็นบุคคลว่าเป็นที่รักนะครับ จึงได้ฉายาว่า ปิยทัสสีนะครับเป็นฉายา เมื่อครั้งครองสมณเพศอยู่นะครับ เมื่อศึกษาราเพศมาก็ทำมาหากินประกอบสัมมาชีพ เลี้ยงดูครอบครัวตามอัตภาพนะครับเพื่อนๆ <laughs> ตามอัตภาพนะครับ อย่างอัตภาพไม่เป็นไป นะครับเป็นคนดีของสังคม ช่วยเหลือสังคมเมื่อมีโอกาส แล้วก็เป็นคนดีของบ้านเมืองนะครับ เราก็ไม่ทำผิด ศีลธรรมจรรยาของบ้านเมือง เราก็ยังชีวิตยังครอบครัวให้เป็นไป ตามอัตภาพนะครับเพื่อนๆเราจะอยู่ใน สมณเพศเราก็ เป็นกำลังสำคัญของพระศาสนาเผยแพร่พระศาสนา ตามกำลังที่เราพอจะมี เมื่อเรา ศึกษาราเพศมา เราก็ทำตัว ให้เป็นกำลังของสังคม นะครับมีจิตอาสา ตาม สภาวะที่ตัวเองพอ จะพึงทำได้นะครับเพื่อนๆ ดังนั้น เมื่อพ่อใหญ่มหามีองค์ประจำกายแล้วก็อยากจะ ตั้งฉายาให้ท่านเหมือนกับ ครูบาอาจารย์ที่ท่านตั้งเป็นฉายา นะครับ แต่ พ่อใหญ่มหาเห็นตัวอย่างขององค์เจ้าคุณเที่ยงนะครับ เจ้าคุณเที่ยงท่านก็เป็นอดีต เจ้าอาวาสวัดระฆัง ท่านเป็นอดีตเจ้าคณะภาคสิบเอ็ด ตอนนั้นพ่อใหญ่มหาได้ครองสมณเพศ ก็อยู่ในคณะสงฆ์ภาคสิบเอ็ดนะครับก็ได้ถวายงาน รับใช้ เจ้าพระคุณท่าน หลายปีก่อนที่จะไปเรียนที่อินเดียนะครับ ก็ เป็นพระระดับสังฆาธิการ นะครับสอนปริยัติธรรมแผนกบาลี นะครับช่วยเหลือ งานด้านคณะสงฆ์ภาคสิบเอ็ดมาก็พอสมควรนะครับ เมื่อ เจ้าคุณเที่ยงท่านได้ตั้งฉายาพระสมเด็จท่านคือองค์เจ้าคุณเที่ยง พ่อใหญ่มหาก็ เลย เอาแบบอย่างนะครับเพื่อนๆเอาแบบอย่างท่านนะครับแต่เนื่องจากว่าตัวเองได้ลาสิกขามานานแล้วก็เลยตั้งฉายาองค์นี้ว่า องค์ปิยทัสสีนะครับก็เลยเอาฉายาตัวเองมาเป็นเป็นชื่อองค์พระนะครับ องค์ปิยทัสสีนะครับ เนื่องจากว่า จะให้ ฉายาว่าองค์มหาก็กระไรอยู่นะครับ เพราะว่า มหาปริญญานี้ก็เป็น เป็นยศพระราชทานนะครับ สอบได้มหาปริญญา ตั้งแต่ประโยค สามขึ้นไปก็เรียกมหานะครับ ประโยคหนึ่งสองนี้ไม่เรียกนะครับต้องได้ประโยคสามขึ้นไป สมัยก่อนโน้นถ้าตกแล้วก็ตกเลยนะครับ ต้องสอบอีกปีถัดไป แต่ปัจจุบันนี้ถ้าใครตกแล้วก็มีการซ่อมได้นะครับดีเหลือเกินครับศึกษาคณะสงฆ์พัฒนาไปไกลนะครับช่วงนี้ ดังนั้นถ้า ถ้าใคร สอบได้มหาปริญญาเนี่ยก็ต้องเรียกว่ามหาติดตัวไปจน จนตายนะครับเพื่อนๆเรียกว่า เป็นมหาทั้งบ้านนะครับถ้าใครลูกหลานใครสอบได้มหาปริญญานี่ เรียกว่าพ่อของมหานี่ก็แม่มหาพี่มหาน้องมหา เป็นมหาทั้งบ้านนะครับถ้าลูกชายใครสอบได้มหาปริญญาในยุคนั้นนะครับว่ากันว่าอย่างนั้นนะครับ อืม แล้วก็ ถึงแม้ว่าลาสิกขามาเขาก็นิยมเรียกว่ามหานะครับเพื่อนๆเพราะว่าเป็นเป็นเป็นยศพระราชทานอย่างหนึ่งนะครับ เหมือนเราเป็นเป็นนายร้อยอย่างนี้นะครับเป็นนายร้อยเรียกว่า ยศก็ติดกับเราไปจนเราตายนะครับ ไม่สามารถจะเรียกว่า นายกได้จะต้องเรียกว่าร้อยตรีกตลอดไปนะครับเป็นผู้หมวดผู้กองผู้พันนายพลจนสิ้นชีพนะครับ จนกว่าว่าเราจะมีความผิดอาญาแผ่นดิน ถึงถอด ยศได้นะครับ มหาปริญญาก็เหมือนกันนะครับเราศึกมาเราก็เรียกมหาอยู่อย่างนี้แหละครับเพื่อนๆก็ไม่เหมือน ยศอย่างอื่นนะครับเพื่อนๆเพราะยศมหาเป็นการสอบนะครับถึงเรียกได้นะครับ ถ้าสอบแล้วสอบไม่ผ่านก็เรียกไม่ได้ มันไม่เป็นการแต่งตั้งให้มา ถ้าเราเป็นยศยศพระครูสัญญบัตรหรือว่า เจ้าคุณ สัญญบัตรอย่างเงี้ยเป็นเจ้าคุณชั้นสามัญชั้นราชชั้นเทพเกิดถ้าเจ้าคุณ สมมติว่าเจ้าคุณชั้น ชั้นราชอย่างนี้นะครับ เจ้าคุณชั้นราชท่านลาสิกขามาอย่างเงี้ย ท่านจะใช้ยศ พระราชไม่ได้นะครับ ท่านลาสิกขามาต้องเรียกว่านายนะครับ นายกตอนอยู่เป็นพระได้เจ้าคุณชั้นราช เพราะว่าเป็นสัญญบัตรที่ท่านได้มาจากการ ทำความดี ทำคุณประโยชน์ให้กับพระศาสนา ถึงข่าวภาวะที่ท่านต้อง ลาสิกขาเมื่อท่านลาสิกขามาก็ต้องเรียกว่านายครับนายกไม่ใช่เรียกว่าเจ้าคุณ ไม่ได้นะครับ ต้องเรียกว่านาย ไม่เหมือนมหานะครับมหานี้จะอายุมากจะอายุน้อยถ้าสอบได้มหาปริญญานี่เป็นมหาเลยนะครับ ถึงแม้ว่าลาสิกขามาก็เรียกว่ามหานะครับ แต่มีบางท่านนะครับได้เป็นมหาปริญญาแล้วสึกมาไม่ไม่เรียกมหานะครับ ด้วยเหตุอันใดก็ไม่ทราบได้นะครับหรืออาย หรืออายว่าตัวเองเคยบวชเรียนมาในพระศาสนา เลย เลยไม่กล้าใช้คำว่ามหานะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับเล่าสู่คนฟังนะครับเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ แต่โดยส่วนมากเขาก็จะนิยมเรียกนะครับ หรือ คฤหัสถ์ญาติโยมบางท่านนี่ไม่ได้บวชเรียนเลยนะครับ ไม่ได้บวชเรียนเลยแต่ว่าทำตัวเป็นคนมีธรรมะธรรมโม สวดมนต์ แล้วก็ศึกษาธรรมะ ครองตัวเหมือนกับ เป็นพระภิกษุอย่างเงี้ยเขาก็เรียกมหาก็มีนะครับเหมือนในอดีตเรียกว่าท่านมหา อะไรสัก สักคนหนึ่งนะครับที่ดังระดับประเทศนะครับ นั่นแหละครับท่านก็ไม่ได้บวชเรียนนะครับท่านก็ ท่านก็รับอาชีพราชการทหารจนท่าน ออกมา ครอง ชีวิตแบบ ฆราวาสวิสัยแต่ว่าการดำรงตัวของท่านเนี่ยเป็นแบบอย่าง อาบน้ำห้าขันบ้าง กินข้าวกินข้าว มื้อเดียวอย่างเงี้ยแล้วก็ ไม่ทำผิดจรรยาเป็นแบบอย่างที่ดีของสังคมจนสังคมตั้งฉายาให้ว่ามหาอย่างนี้ก็มีนะครับเพื่อนๆอันนี้ เล่ายาวเกินไปนะครับที่มาของคำว่า พระฉายาองค์ปิยทัตสีนะครับคือองค์นี้นะครับเพื่อนๆ เป็นบล็อกพิมพ์ของ พิมพ์หลวงสิทธิการนะครับเหมือนองค์เจ้าคุณเที่ยงนะครับ ที่ไล่ยาวให้ฟังก็ไม่ใช่อะไรหรอกครับเพื่อนๆคือสบายๆนะครับ เจ้าคุณเที่ยงท่านท่านเป็นเจ้าคุณนะครับเป็นตำแหน่งสุดท้ายท่านเป็นพระธรรมนะครับ แต่ท่านมีสมเด็จวัดระฆังองค์ ที่เรียกว่า ทำให้วงการพระเครื่องสายหลวงสิทธิการโยธารักษ์นี่พอจะมี หน้ามีตามาได้บ้างนะครับเพราะถ้าเราดูในทำเนียบพระสมเด็จองค์ดังๆเนี่ย จะไม่มีพระสมเด็จ บล็อกพิมพ์ขององค์หลวงสิทธิการโยธารักษ์เลยนะครับเพื่อนๆสังเกตไหมครับ เพื่อนๆสังเกตไหมครับมีเฉพาะองค์หลวงวิจารณ์จิรนัยนะครับ มีน้อยมากไม่ถึงสององค์หรือไม่มีเลยนะครับองค์เทพองค์ดาราองค์ครูเขาอะมีแต่องค์หลวง วิจารณ์จิรนัย อาจจะเป็นเพราะว่าศิลปะนะครับอ่อนช้อยชะมดชะม้อยสวยงามนะครับสวยงาม เขาจึงนำเอา เป็นองค์เทพเลยองค์ดาราองค์ครูเลยนะครับ สมัยก่อนพ่อใหญ่มหาได้ยินครูบาอาจารย์ท่านบอกนะครับถ้าใครเก็บองค์หลวงศิษย์ไว้เนี่ยแท้แน่นอนนะครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะครับ เพราะสมัยก่อนนี่พวกฝ่ายพาณิชย์เขาไม่เล่นกัน ดังนั้นนี่เมื่อไม่เล่นกันเนี่ยสบายเลยทีนี้พวกที่เขาเป็นพระคนที่เขามีองค์ความรู้เขาเห็นเนี่ยเขาเก็บเลยนะครับเพื่อนๆแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะครับไม่มีอย่างพ่อใหญ่มหานี่ได้มานานแล้วครับองค์นี้ได้มาตั้งแต่สมัยเป็นพระแล้วนะครับเพื่อนๆเอ่อ ไม่ไม่อยากบอกว่าได้มาจากใครครับถ้าถ้าบอกแล้วนี่ พวกเรานี่ ขนลุกขนพองกันทั้ง ทั้งหมดนะครับที่ได้ยินนะครับองค์นี้ ได้มาตั้งแต่สมัยเป็นพระแล้วรวมก็เกือบสี่สิบกว่าปีแล้วนะครับองค์นี้ได้มานะครับ อ่า คือท่านบอกว่าถ้าใครเก็บองค์หลวงศิษย์ไว้เนี่ยแท้แน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นศิลปะที่งดงามนะครับ งดงามแล้วก็สุขุมคัมภีรภาพนะครับเรามาดูเนื้อหาด้านในกันนะครับเพื่อนๆ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตเอาออกจากกรอบให้เพื่อนๆได้ดูนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆนี่ นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าเป็นเช่นไรนะครับ ดูด้านในนะครับ นานๆได้เอาออกจากกรอบทีนะครับ เพื่อนๆก็ดูองค์นี้นะครับ เป็นไงครับนี่ สวยงามนะครับเพื่อนๆนี่ องค์ปิยทัศสีนะครับ พ่อใหญ่มหา ก็ไม่กล้า ใส่ออกนอกบ้านหรอกครับนี่ <laughs> ใส่อยู่ในบ้านนะครับ เราดู พระพักตร์สิครับเนี่ยเป็นไงครับพระพักตร์ท่าน เป็นผลมะตูมเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยเป็นผลมะตูมนะครับ ดูเกศนี่อ่อนช้อยสะบัดพลิ้วที่ ซุ้มระฆังนะครับ ยุคต้นๆนี้ยังยังไม่มีน้ำมันตังอิวนะครับเพื่อนๆยังไม่มีน้ำมันตังอิวนะครับ ท่านจะ ท่านจะ ใช้ยางไม้นะครับ ยางไม้ยางจิกยางลังยางนายางชันเรือหรือว่า คล้ายๆกับเป็นพวกยาง ยางยางไม้ยางลังนะครับหรือว่า ยางลักหรือว่าลง ลักดำชาติแดงไว้อย่างนี้นะครับหรือว่าลักน้ำเกี้ยงเนี่ยก็ลงไว้นะครับเพื่อไม่ให้ เนื้อพระได้แตกหักชำรุดได้ง่ายนะครับเนี่ย ลักษณะเป็นคราบยางยางไม้ยางจิกยางลังยางนานะครับองค์นี้ พ่อใหญ่มหาเคยเอาขมิ้นทดลองแล้วนะครับเพื่อนๆองค์นี้ เคยเอาขมิ้นลงไว้แล้วนะครับปรากฏว่าเหลืองนะครับเพื่อนๆแต่ขมิ้นก็ยังไม่เป็นข้อพิสูจน์ได้ว่าจะ เป็นพระแท้นะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับพ่อใหญ่มหาก็ทดลองดูนะครับ เรามีองค์ความรู้เราก็ไม่ได้เชื่ออะไรสมดแต่ว่าเราอยากทดลองดูนะครับ เพื่อให้หายคล่องใจนะครับนี่คือองค์ องค์หลวงศิษย์นะครับเป็นองค์ประจำกายนะครับ เราเห็นเป็นลักษณะเหมือนเป็น เป็นฟองเต้าหู้หรือเป็นผงแป้งโรยพิมพ์แล้วก็เป็นลักษณะเป็น ยางนะครับเป็นยางยางไม้นะครับเคลือบไว้นะครับแล้วก็จุ่มลัก เพื่อที่จะไม่ให้พระนี้แตกหักชำรุดได้ง่ายนะครับเพื่อนๆองค์นี้นะครับ เป็นการจุ่มลักนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ พระแตกหักชำรุดได้ง่ายนะครับองค์นี้ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงครับนี่ นี่คือองค์ประจำกายนะครับแล้วก็ดู องค์ด้านหลังท่านบ้างเป็นยังไงครับด้านหลัง ด้านหลังนี้เป็นเรียกว่าหลัง หลังหวีกับหลังหวีเสนียดนะครับหรือเป็นหลัง หลังกาบหมากหลังเสี้ยนไม้นะครับพ่อใหญ่มหามักจะเรียกว่าหลังเสี้ยนไม้ แต่ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำว่าให้เรียกหลังหวีเสนียดนะครับ หลังหวีเสนียดนะครับแต่พ่อใหญ่มหานี่ เรียกติดปากมาเป็นหลังเสี้ยนไม้นานแล้วครูบาอาจารย์องค์ที่ท่านให้มาท่านก็บอกว่าเป็นหลังหลังเสี้ยนไม้นะครับคล้ายๆก็ว่าเป็นไม้ไผ่เป็นแผ่นเอามาคูดอย่างนี้นะครับเพราะว่าในในแต่ละในแต่ละร่องเนี่ยมันมันไม่เป็นร่องใหญ่นะครับใน ในร่องแล้วก็ในเส้นขีดแต่ละเส้นเนี่ยมันเป็นลักษณะเส้นเล็กๆแซมเข้าไปในเส้นใหญ่นะครับเพื่อนๆเข้า เข้าใจนะครับคือ คือถ้าเป็นหวีเสนียดจริงๆเนี่ยมัน มันขูดทีเดียวมันก็เป็นรอยไปเลย แต่ในขณะ เส้นใหญ่ๆเนี่ยที่เราเห็นเป็นเส้นเนี่ย ในเส้นนั้นมันจะมีเส้นเล็กๆคล้ายๆกับ คล้ายๆกับ ต้นหญ้าคานะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเห็นหญ้าคาเวลาเรามัดเป็นกำเวลาพระท่านประพรมน้ำมนต์นะครับ หญ้าคาที่เอามามัดเป็นกำแล้วประพรมน้ำมนต์ลักษณะอย่างนั้นนะครับ ต้นหญ้าคาต้นหนึ่งเนี่ยมันจะมีเส้นเล็กๆใยเล็กๆติดอยู่ในต้นหญ้าคาต้นนั้นนะครับลักษณะอย่างนั้น นะครับ ไม้ไผ่เวลามันเป็นแผ่นเวลาเขาทุบเป็นแผ่นเนี่ย นะครับเวลาเขาเอามา เอามาถูผิวหนังนะครับ โบราณมักจะเอาไม้ไผ่ทุบเป็นแผ่นแล้วก็มา มาทำเป็นเตียงมาทำเป็นตั่งอย่างนั้นแหละครับ หรือท่านก็นำมาเป็นไม้ยาวๆเหมือนไม้บรรทัดประมาณไม้บรรทัดทุบเป็นแบนแล้วก็มา เวลาพระท่านคันหลังท่านเอามาถูหลังถูแขนอย่างนี้นะครับ โบราณท่านก็บอกว่าเวลาท่านกดพิมพ์พระท่านก็เอาไม้ไผ่ที่เป็นเสี้ยนไม้นะครับ ขูดพระอย่างเงี้ยขูดออกไปนะครับ มันก็จะในในเส้นใหญ่ๆมันก็จะมีเส้นเล็กๆนะครับ แกมอยู่นะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาไปจุ่มลักเพื่อที่จะไม่ให้พระนั้นแตกหักชำรุดได้ง่ายนะครับ ครูบาอาจารย์ท่านท่านแนะนำท่านบอกอย่างนั้นนะครับนี่ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงครับองค์นี้ พ่อใหญ่มหาจึงให้ ฉายาท่านว่าองค์ ปิยทัตสีนะครับองค์นี้เป็นเรียกว่าองค์ปิยทัตสีเป็นองค์ องค์ประจำกายนะครับ ของพ่อใหญ่มหา ดูแล้วเราเห็นเป็นไงครับนี่ สวยงามนะครับหน้านี้เป็น ผลมะตูมเลยนะครับนี่ แล้วก็เกศนี้จดที่ ซุ้มระฆังนะครับ ดูซุ้มระฆังสิครับเพื่อนๆนี่เนื้อหลุดออกไปแล้วนะครับร้อยเจ็ดสิบปีนะครับเพื่อนๆเราเราจินตนาการนะครับว่า สิ่งของร้อยเจ็ดสิบปีควรจะเป็นเช่นไรนะครับเนี่ย ก็แบบนั้นแหละครับนี่ ควรจะเป็นแบบนั้นเห็นไหมครับนี่เนื้อ เนื้อพระนี่เป็น ปูนเปลือกหอยนะครับนี่ เกล็ดเปียกหอยเต็มเลยนะครับเนี่ยส่องดูนี่เป็นเป็นเหมือนเปลือกหอยนะครับเพื่อนๆนี่เหมือนเปลือกหอยแครงเลยนะครับนี่ ถ้าเราดูด้านข้างอย่างนี้นะครับเพื่อนๆนี่ เหมือนเปลือกหอยแครงนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย เป็นคราบเป็นฝ้าขาวเลยนะครับเนี่ย สวยงามจริงๆนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงครับถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ